สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนรถผ่อนลานะครับ สำหรับวันนี้จะพามาพูดคุยสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ผ่อนรถไม่ค่อยจะไหวแล้วนะฮะมันพอจะมีทางเลือกอยู่ ที่ทำให้เราไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะฮะไม่โดนยึดรถ แล้วก็ทำให้เรื่องพวกนี้จบไปได้ด้วยดีนะครับ แต่นี่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะทำได้มั่งบางข้อเท่านั้นนะครับ บางท่านอาจจะทำไม่ได้เลย สำหรับช่วงนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็จะมีมาตรการนะครับ เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์แบบออนไลน์นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีเรียกว่าหนี้สินเยอะๆเกี่ยวกับรถยนต์เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเขาก็เปิดมาตรการที่จะช่วยนะฮะอันนี้ก็สามารถจะเข้าไปปรึกษาได้นะครับ แต่ทีนี้ทางกันเรสซิ่งจะพามาดูนะฮะอยู่ที่ประมาณ 6 ข้อนี่แหละที่เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไป ใช้มาตรการพวกนี้นะฮะมันมีวิธีการไหนที่เราพอจะซิกแซกให้ตัวเองรอดได้นะครับแต่บางข้อก็อาจจะไม่รอดนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องแรกนะฮะ สำหรับเรื่องแรกเนี่ย ก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้มาตรการที่ดีที่สุดก็คือการขอเยียวยาจากสถาบันการเงิน ก็คือการรับมาตรการเยียวยานั่นเองนะครับ หลักๆก็จะมีพักต้นมั่งนะฮะขอพักดอก ขอลดงวดนะครับ หรือว่าขอบางเจ้าอาจจะพักงวดให้เลยนะฮะแต่ว่าพวกดอกเบี้ยพวกอะไรเขาอาจจะวิ่งต่อเนื่องก็แล้วแต่นะครับ แต่ละสถาบันการเงิน แต่ตอนนี้มาตรการเยียวยาเนี่ยกันเรสซิ่งแนะนำที่สุดนะครับ ทุกท่านเลย ถ้าเราผ่อนไม่ไหวหรือเริ่มจะผ่อนไม่ไหวแล้วหรือรู้ตัวอยู่แล้วว่าเราน่าจะไปยากโควิดมันโอ้โหใส่เราเต็มที่ขนาดนี้ ก็ขอเยียวยาเขาได้นะครับ ออกมาตรการที่จะทำให้เราผ่อนหนักเป็นเบาได้ อันนี้คือเรื่องแรกนะฮะที่อยากจะแจ้งเลยนะครับ ถ้าใครผ่อนไม่ไหวนะเข้าไปขอมาตรการส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นแบงค์เนี่ยเขามีมาตรการให้อยู่แล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะผ่อนเขาก็จะช่วยประมาณสัก 3 เดือน อาจจะช่วยลดดอกลดต้นลดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผ่านช่วงระยะ 3 ไปทางกันเรสซิ่งก็ยังมองว่าทางแบงค์ทางธนาคารเนี่ยเขาคงจะช่วยต่อเนื่องนะฮะถ้าเขาไม่ช่วยนี่มันจะเกิดการมหกรรมการยึดรถครั้งมโหฬารแน่นอนนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกเข้าไปประสานที่แบงค์นะครับขอมาตรการเยียวยาได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะฮะขายรถทิ้งไปเลย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับ การขายรถทิ้งไปเลยเนี่ยก็คือหนี้สิน มันต้องน้อยกว่านะครับ หรือว่าใกล้เคียงกับมูลค่าของรถยนต์ หมายความว่านะฮะยกตัวอย่าง รถสมมุติรถของเราเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราขายได้ประมาณ 200,000 บาท หนี้สินเรานะฮะก็ควรอยู่ประมาณนี้นะฮะ200,000 อาจจะ 200,000 นิดๆยอมขาดทุนไปหน่อยนะฮะหรือว่าถ้าโชคดีก็อาจจะมีหนี้สินอยู่แค่แสนกว่าๆก็เป็นไปได้นะฮะคือถ้าเกิดขายเสร็จเราเหลือเงินทอนอะไรประมาณเนี้ย การตัดสินใจขายรถเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับเอาจริงๆนะบางท่าน กอดรถเอาไว้เลย ผมเคยเห็นนะฮะกอดรถเอาไว้เลย แบบโอ้โหนี่เหลืออีกแค่นิดเดียวนะฮะกอดจนโดนยึดบางคราวก็มีเหมือนกัน เพราะไม่อยากขายรถออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทางกันเรสซิ่งบอกเลยนะฮะการขายรถออกเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะถ้า ถ้าเกิดว่ามูลค่าของสินทรัพย์นะฮะมันสูงเนี่ยหนี้สินเราน้อยๆเราจะเหลือเงินทอนเอาไว้ให้เราก้าวต่อไปได้นะครับถ้าขายได้อยากให้ขาย นี่มาดูเรื่องต่อมานะครับ เรื่องต่อมาก็คือการขายดาว การขายดาวเป็นการทำวิธีที่ไม่เรียกว่าไม่ผิดกฎหมายนะฮะถ้าเราทำถูกต้องนะครับทำกับสถาบันการเงินเปลี่ยนสัญญาคนซื้อทั่วไปนะฮะแต่การเลสซิ่งขอย้ำตรงนี้นะครับว่าการขายดาวคือเรื่องที่เสี่ยงแบบที่สุดในโลกเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่เปลี่ยนสัญญาหรือไปเจอพวกมิจฉาชีพขึ้นมานะครับนี่ตกนรก2ชั้นเลยนะฮะคือรถแบบแทนที่จะได้ขับได้ใช้หรือว่าปล่อยให้เขายึดไปไปขึ้นศาลอะไรก็ว่าไปรถโดนขโมยไปขายอีกต่างหากเป็นเรื่องใหญ่ไปอีกนะครับ การขายดาวก็ควรจะทำกับสถาบันการเงินเท่านั้นนะฮะอันนี้เดี๋ยวแจ้งสั้นๆให้เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่ทราบนะครับว่าการขายดาวคืออะไรก็คือนะครับสมมุติว่าเราผ่อนรถคันนี้อยู่สัญญาคนซื้อคือเรานะฮะเราเป็นคนซื้อทีนี้วันหนึ่งเราผ่อนไม่ไหวหรือเราอยากขายเราอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราหาคนที่เขาจะมาเปลี่ยนสัญญากับเราให้เขาไปรับภาระรถคันที่เราแบบเป็นหนี้เนี่ยแทนเรานะครับเขาก็ผ่อนต่อไปเลยไอ้คนซื้อคนที่เขาซื้อไปเขาก็ happy นะเพราะว่ารถก็มีคนผ่อนมาให้แล้วนะฮะเขาก็ผ่อนอีกไม่เยอะเขาก็โอเคลดเงินดาวอาจจะไม่ต้องจ่ายมากมายหรือเพื่อนๆสมาชิกอาจจะตั้งเงินดาวได้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ถ้าทำถูกต้องแล้วดีเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับแต่วงเล็บเอาไว้เลยนะเสี่ยงมากๆนะครับเพราะการขายดาวจากการเลสซิ่งเคยเห็นเนี่ย หลายเคสนะฮะเจอมิจฉาชีพแทบทั้งนั้นนะครับน้อยจริงๆจะเจอแบบคนที่เขาทำดีๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องต่อมาก็คือการรีไฟแนนซ์นะครับ การรีไฟแนนซ์เนี่ยก็คือสถาบันการเงินที่เราเป็นลูกหนี้อยู่นะครับเขาก็มีการเปิดรีไฟแนนซ์ให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบงก์เองทั้ง non-bank นะฮะส่วน non-bank เนี่ยเรียกว่าขอเงินเพิ่มได้อย่างสบายๆเลยนะฮะผมเห็นทางหลายสินเชื่อเลยล่ะบางเจ้านี่แถมเงินให้เราเลยถ้าเกิดเราผ่อนไปแถมเงินให้เราเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของธนาคารอาจจะยากหน่อยเพราะเขาจะต้องมาเช็คหลายอย่างนะครับตรวจเครดิตใหม่ทำอะไรใหม่หลายอย่าง แต่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกนึงนะครับที่น่าทำเหมือนกันก็คืออย่างน้อยๆถ้าพูดตามภาษาบ้านๆเราก็รอดฮะวันนี้วันต่อไปเราก็สู้เอาแล้วกันนะครับแต่อันนี้ผมให้ข้อคิดนิดนึงการรีไฟแนนซ์นะฮะ การรีไฟแนนซ์สำหรับรถยนต์การเลสซิ่งก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะอะไรนะฮะเพราะว่า รีไฟแนนซ์รถยนต์กับบ้านมันต่างกันนะครับถ้าเรารีไฟแนนซ์บ้านเราได้กำไรเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะลดลงและหนี้สินของเรามันจะลดลงด้วยนะครับแต่รถยนต์ทำก็คล้ายๆกันนี่แหละฮะดอกเบี้ยอาจจะลดลงอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมนะครับว่ามูลค่าของรถยนต์มันไม่ได้เหมือนบ้านนะฮะรถยนต์มันลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆการทำรีไฟแนนซ์การเลสซิ่งก็เลยอยากให้เพื่อนสมาชิกดูก่อนนะฮะว่าอีก5ปีรถคันนี้มันยังน่าใช้ไหมอีก7ปีรถคันนี้มันยังโอเคไหมนะครับเพราะว่าเราจะผ่อนดอกผ่อนอะไรไปเนี่ยถ้ามองในแง่ของสินทรัพย์กับรถยนต์น่ะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจอย่างหนักเลยนะฮะการรีไฟแนนซ์ ทีนี้มาถึงเรื่องถัดมานะครับ เรื่องถัดมาที่อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เรานั่นได้ก็คือบริษัทจะมีบริษัทรับปิดไฟแนนซ์อยู่นะครับ จะมีบริษัทหลายๆบริษัทเลยนะครับตอนนี้รับปิดไฟแนนซ์ของสินเชื่อรถยนต์นะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็น non-bank เลยนะแต่ถ้าเป็นธนาคารเลยเนี่ยถ้ารีไฟแนนซ์เลยนะฮะทางกันเรสซิ่งไม่แน่ใจว่ามันทำได้ไหมนะตอนนี้นะครับจากที่นั่นไปแต่ว่า non-bank ทำได้แน่นอนและหลายเจ้าด้วยนะฮะ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือ หนี้สินมันต้องไม่เยอะมากนะฮะนี่อันนี้เพื่อนๆสมาชิกต้องจำอย่างนี้นะถ้าเราแบบเป็นโอ้โหเพิ่งเป็นหนี้อ่ะเพิ่งเป็นหนี้แค่ปีแรกๆอย่างเงี้ยนะครับจะไปแบบรีไฟแนนซ์เนี่ยยากเลยบอกเลยนะว่ายากเลยแต่ถ้าเราผ่อนไปได้สักระยะหนึ่งหรือผ่อนไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้วการรีไฟแนนซ์ของรถยนต์เนี่ยมันเริ่มง่ายนะครับแล้วก็มีพวกสถาบันการเงินนะฮะพวก non-bank ต่างๆนะครับเขาพยายามแย่งลูกค้ากันอยู่แล้วตอนนี้เรารีไฟแนนซ์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยถูกมาก ถูกจนน่าตกใจอะนะฮะถูกกว่าธนาคารด้วยซ้ำเอาจริงๆนะถ้าพูดตรงๆนะฮะถูกกว่าธนาคารด้วยซ้ำแต่ว่ายอดเงินของที่เขาจะให้อ่ะ มันก็คงไม่ได้เต็มสเกลเท่ากับของที่ธนาคารให้ได้นะครับเพราะธนาคารน่ะเงินเขาเยอะนะฮะเงินเขาเยอะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่ออยู่แล้วนะครับเขาก็กล้าให้เยอะแต่พวก non-bank เขาไม่ให้เยอะนะครับแต่ก็มีบริษัทที่รับปิดไฟแนนซ์อยู่ถ้าทำได้ก็อยากให้ทำเหมือนกันนะครับ ทีนี้ข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายนี่อาจจะทำยากสักนิดนึงสำหรับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับ ก็คือถ้ารู้ว่าตัวเองลำบากแล้วนะฮะซื้อคันใหม่ไปเลยนะฮะซื้อคันใหม่ไปเลยแล้วก็ ขายคันเก่าทิ้งไปเลยนะครับอันนี้มันก็จะได้2ทางเพื่อนๆสมาชิกอาจจะเคยซื้อขายรถบ่อยนะฮะถ้าท่านที่เคยทำประมาณสัก2คัน3คันแล้วอ่ะเป็นรถคันที่2คันที่3นะครับการที่เราจะทำสินเชื่อคันใหม่กับเก็บเงินคันที่ขายคันเก่าไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับถ้าใครเครดิตดีนะฮะแล้วรถคันเก่าหนี้ไม่ค่อยเยอะ ทำระบบเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับรถเราก็จะเรียกว่ายังไงอะเงินมันจะเหลือเยอะๆนะฮะและหนี้สินมันจะเหลือน้อยๆนะครับยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ MU-7 นะฮะเอา MU-X ขออภัยนะฮะ MU-X คันละล้านกว่าบาท1.2 ล้านนะฮะ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน 5แล้วแต่นะครับมีโชว์รูมได้หลายโชว์รูมเนี่ยลูกค้านะครับเอาเงินมาดาวเนี่ย800,000ล้านหนึ่งนะฮะเงินดาวเขาเอามาจากไหนเขาเอามาจากไอ้รถคันที่เก่านี่แหละฮะที่เขาใช้อยู่เนี่ยมัน turn ได้แล้วเขาก็มีเงินมั่งนะฮะเขาดาวนู่นเลยนะฮะทีละล้านหนึ่งเลยเหลือผ่อนอีกประมาณ 400,000 500,000 เท่านั้นนะครับบางคนทำอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการเป็นคนอาชีพทั่วไปนะครับแต่โปรแกรมนี้ก็เหมาะเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะฮะพวกที่ท่านที่มีระเบียบทางการเงินเยอะๆแล้วก็ยังพร้อมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเหนื่อยๆเราแบบโหเลยไปไกลแล้วเรากลับมาท่อนนี้ไม่ได้ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกข้ามไปเลยแล้วกันนะครับการขายรถ turn รถอะไรพวกนี้เพราะมันเป็น เรื่องที่หลายเรื่องมันทำยากอันนี้ต้องพูดตรงๆนะฮะถ้ามันทำยากจริงเพื่อนๆสมาชิกกลับมาก่อนกลับมาที่ข้อแรกก็คือขอเยียวยามาตรการก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ออกมาตรการแล้วล่ะเพื่อนๆสมาชิกสามารถจะไปขอรับได้นะครับไกล่เกลี่ยเป็นรายบุคคลด้วยซ้ำใครโดนยึดรถไปขอก็รถคืนมาก็ยังได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดผ่อนไม่ไหวเอารถไปคืนเขาถ้าอยู่ในโปรแกรมเขาเขาอาจจะช่วยได้เต็มที่อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เอามาช่วยเพื่อนสมาชิกเนาะช่วงนี้ลำบากกันจริงๆนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะและผ่านภาวะนี้ไปได้ด้วยดีด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ